กราบสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี วัจกูจุกคนเด้อวันนี้มาพบมาพบกับช่องสาวก้อยบรรยากาศตอนเช้า
สบายดี
<laughs> ไปกับเข่งหน้าสาวลาวพี่น้องไป
ไปซื้อขนมปะ
ไปลงใส่บาตรนำกันพ่อแม่พี่น้องวันนี้ ถ้าสาวเข่งนะสาวเข่งไปซื้อของกิน จ้าบ่มีมีแต่ปิ้งเอาปิ้งเดียวแล้ว <laughs> ไปกับพ่อน้องออยกับน้องออยคือเก่าเนาะทุกคน ไปไปวันนี้ลงใส่บาตรเนาะวันนี้สาวก้อยก็อยู่บ้านอยู่เฮือนเนาะพี่น้อง สาวก้อยก็ได้ลงใส่บาตรน้ำหมูเนาะ ดีใจหลายพี่น้องมื้อนี้ มื้อแต่เก่ากาอยู่ไห่อยู่นากับบ่ค่อยได้เข้ามาเนาะ สาวก้อยกับบ่ได้แต่งดูลาดอกบ่มีชุด <laughs> เขาก็ได้ขนมแล้วก็ดิโดเนาะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะไป ซื้อน้ำอยู่เฮือนสาวคนห้วยยางเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเราจะไปซื้อน้ำหยาดหรือว่าน้ำไป ใส่บาตรเนาะพี่น้อง
มันบ่อยากให้ตัวเดียว
ทุกเท่าไรน้ำ
พัน นี่นะน้ำนี่นะ
ทุกเท่าไร
สองอันสามพันน้ำสี่อันห้า
สองอันสามพันเอาสี่อัน เอากะสี่เนื้อ
พันพัน อย่างละสาม เอาไปพันแทนเลย อายังฮะอายัง
น้องใหญ่น้องใหญ่ น้องใหญ่อยากได้ผัวแล้วนี่น้องใหญ่
ใส่บาตรพร้อม แกน้ำหยาดพร้อม
เราไม่ได้อยู่
ลืมเลย เฮ้ยเด้ ไปพี่น้องไปใส่บาตรน้ำกัน ไปแบ่งเพื่อนชาวไกลอีก <laughs> ไปนำกันหลายคน ไปเด้อไปเด้อ ยังบ่งามบ่ มาฮอดวัดแล้วเนาะทุกคนยายก็มา ไปใส่บาตรกับยายยายได้ยัง
ได้
ได้ปลาทูได้ขนม ไปขึ้นแม่ บรรยากาศอยู่วัด นี่เนาะทุกคนตอนนี้เราก็รอถ่าเพิ่นเนาะเพราะว่าเราก็ขึ้นมาฮอดกุฏิเนาะเพิ่นก็นั่งบ่ทันได้ซันข้าวเพราะว่าพระเข้าเพิ่นก็ยังอยู่นอกพุ่นเนาะพุ่น
ค่อยให้นะสาวก้อยว่าหนึ่งสาวเล็กว่าหนึ่งสาวเขตว่าหนึ่ง
ตอนนี้เราก็นั่งอยู่ทางเทิงหมดเลยพี่น้อง
แค่เวียงจันทน์เขาผ่ามาให้ก็มีว่าหนึ่งมันไปใช้จังกะถางหนึ่งค่อยงึด
พอน้องอ้อยกันยัง ตอนนี้เราก็นั่งอยู่ทางหน้าเนาะ ยายสบายดีเนี่ย
ใช่จ้ะสบายดี วันนี้เป็นวัน
วันศีลเนาะหรือวันพระใหญ่เนาะทุกคน
วันศิลเนาะ ประเทศลาวเฮาวันศิลใหญ่ ทั่วโลก
วันพระใหญ่
สบายดี
ลงมาใส่บาตรนำกันเนาะพี่น้องวันนี้ สาวก้อยก็มากับน้องออย น้องออย ตอนนี้เพิ่นกำลังย่อพาข้าวขึ้นเนาะ ย่าเพิ่นก็มีสององค์เพราะมีจัวกับย่าครูผู้หนึ่งเนาะ พาข้าวเราก็ได้หลายอยู่มื้อนี้เนาะทุกคน เพราะว่าเป็นมื้อวันศีลใหญ่ ตอนนี้พ่อน้องออยเพิ่นก็สิได้ไปใส่บาตรแล้วเนาะทุกคนเฮาก็สินั่งถ่าให้เพิ่นมาเอาลูกเนาะ
ภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สา สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติทังจัตตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสา เอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุ
คนก็บ่หลายปานใดเนาะเพราะว่ายามเวียก
ปาหุเนยโยทาวิเนยโยอันทลิกรณิโย ปุญญเขตังโลกัสสาติ ภาวุตาหัสสะมาภินิมิตาสาวุทันตัง เมฆาลังอุทิตาโครัสเสนามารังทานาทิทังมาวิธินาทิตวา สสาภวตุเตชนะมังคลานิ ติเลตมาภิมุนติตาสาลาติโคลัมปนาลาวาคามัทธาตถะคันติสุขตาวิธินา
อืมไปใส่ก่อน
ตันเตสสะภวตุเตชนะมังคลานินาลาคิริงกสะ
ตอนนี้สาวก้อยก็สิได้ไปใส่บาตรแล้วเนาะทุกคน
ภาเวนะสุจักตานานุภาเวนะ ตินะสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโลกาสัพเพเตภายาสัพเพเตอันตรายา สาวะสัพเพเตสันตุตาสัพเพเตนาวะมังคาลาเวนะสันตุอานุวัฏโกธานาวัฏโกสิริวัฏโกยาสาวัฏโกภาลาวัฏโกวันนาวัฏโกสุขาวัฏโกโหตุสัพพะทาทุกาโลกาภายาเวลาโลกาสันตุสุปัตตวะ
บรรยากาศก็ต่อแถวกัน เรียนไป
ติวินาสันตุจเตภาสาสนาสิทธิทานังลาภังสุติภาคายังสุขังปาลังสิริอายุจาวันโน อุทิจานาสาวาสตาวาสตาอนุตสิวาสิติภาวันตุเต
อยู่ห้องวัด
ภาวันตุสาภะมังคาลังลังคันตุสาภะเทวตาสา
ตอนสาวก้อยถ่ายอาจสิบ่ได้เห็นเนาะเพราะว่าเราบ่ได้มีมือกล้อง
ทา เวนัสทธาสุติภาวันตุเตภาวันตุสาภะมังคาลังลังคันตุสาภะเทวต พระธรรมานุภาเวนัสทาโสติภวันตุเต
ตอนนี้เฮาก็ใกล้ใส่บาตรสิเสร็จแล้วเนาะพี่น้อง
เออประกาศแน่ไปลูก เออท่านผมคือว่าขออภัยหลายๆเนาะอันนี้ก็ดีเนาะเออเป็นการถูกพักทุรันพร้อมด้วยเขาใจ
เพิ่นก็ยังลงมาใส่บาตรฮอดอยู่เนาะ
เพื่ออะไรเกิดได้ในกินข่าวเนาะอันนี้
อายุไปจักปีเลย มีแต่ผู้เฒ่า
เมื่อนี้กับแผ่ภายใหญ่ความคือเก่าห่วงแหงเนาะเพื่อเป็นคนสร้างเด้อ เนาะจะบ่ได้เรื่องชื่อได้เนาะอันนี้เออว่าง่ายๆ เออผู้มีใจเสียศรัทธาเนาะเพื่อเป็นคนสร้างอะไร
สาธุ สาธุ นบอันแน่เจียงคองเจียงกองนะ นบอันนั้นว่า แล้วแล้วบาน แล้วบ่แม่ขึ้นก็ได้
เออขึ้นไปถ่ายภาพ
ไป
เรียกว่า
ไปธาตุพระใหญ่ปะ
เรียกว่า
แล้วเนาะพี่น้องเขาก็สิไปญาติน้ำอยู่ทางนอกเขาก็สิขึ้นเนาะ
กราบ
ตอนนี้เขาก็สิไปญาติน้ำกราบธาตุเนาะพี่น้อง กราบธาตุพระใหญ่ พ่อของยาย แต่ก่อนน่ะเป็นเลนเป็นหลอดไปแหละ ตอนนี้ชาวเข่งเพิ่นก็มาก่อน
ก็ธาตุที่หก
พัดดีกว่า น้ำหยาดเอาไว้หยาดให้แม่แย่อยู่นอกแน่ หยาดเดี๋ยวมีเครื่องนึง
เป็นเดือนหนึ่ง
นี่ก็สิเป็นธาตุยาปู่ ธาตุยาฐานมาแม่
ยังพอแก้วบ่ พอ
ยาพ่อแก้ว
เป็นทาสยาพ่อแก้วค่ะ เป็นยายของเป็น พอพอลุงของตาของข่อยนี่แหละ
ฮัลโหลโลโล ฮัลโหลน้องสอง ฮัลโหลน้องสอง ฮัลโหล ฮัลโหลน้องสอง
ตั้นได้ยัง
อาบาเน่เนาะ ประชาสัมพันธ์แจ้งการ
นี่ก็เป็นธาตุยา
แต่ละครัวเรือนอีกเด้อเนาะเวียงงาน
ยาพ่อหอ
เอ่อขอแผ่ผายใหญ่กว้างอีกคือเก่าเนาะ
เพียงมันจะมีค่ะ
หลังจากกินข้าวกินปลาแล้วแต่ละเรือนแต่ละจานเนาะอันนี้ว่ารวม เวียกงานอะไรของรวมเลยเนาะจะได้ไปเอาไม้เนาะ เออไม้ย่างอยู่ที่หน้าดองโลนเด้อหรือว่าหน้าหัวหน้าโลนเพิ่นเนาะ สองต้น เออมันกันใหญ่เนาะจังว่าได้แผ่พายใหญ่กว้างเนาะชาวหนุ่มชาวจักันคือเก่า พร้อมด้วยรถ เนาะ เออซอยเห็ดซอยสร้าง
นี่เป็นธาตุ ยาฐานบุญโฮม
เออเรื่องการอนุโมทานทรัพย์สินส่วนตัวภายในครอบครัวเนาะ เอาเข้ามาเป็นของรวมเนาะเออ
แห้งเหี่ยวเบิดเลยเนาะ
เขาถือเลขสามตัวด้วย
วันเนี่ยแพทย์ใช้อันโทรมาเอาอัน อาแผ่พายย้ายกว้างคำนวณเบิ่งเนาะ
ตอนนี้เฮาก็แล้วใส่บาตรไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเฮาก็สิบ่ได้อยู่กินข้าวกินน้ำอยู่วัดเนาะ
บ้านเท่านั้นหลังคาเนาะ แต่ตกแบบนี้คือสีพ่อนะกันเหลือกันเล็กๆน้อยๆกับ
เพราะว่า เฮาก็ยากลูกเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายเนาะฝากเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามาเป็นกำลังใจสกอยเฮ็ดคลิปใหม่ต่อๆไปในเด้อ
กันเย็นกันส่งกันเสียเนาะพร้อมๆกัน มันตกหาแสนปลายเนาะ หาแสน
ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องสกอยห้วยยางสำบายด
พันกว่าประมาณนี้เนาะ แต่บังเอิญเนาะอันนี้มันเกือบี เป็นเดือนจาก